สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็ ป้าแตนกับลุงพลไป งานขาวดำนะคะ เนาะ ก็เป็น
เบียดได้อีกนิดก็ดี เกือบแล้วพี่จิมมี่
โอ้โหขาเป๋เลยเหรอขาเป๋เลยเหรอ โอ้ยขาเคล็ดไปเลยนะคะ เอา โอ้โห
ลุง
ปวด ขาเป๋แล้วนะลุง ขาเป๋
รถไปน่ะ
ไปแล้วเมื่อวานนี้
ไป ที่ถึงรถ ไป
โอ้ขาไหมวันนี้นะ
ไปแล้วเมื่อวานนี้
เดี๋ยวดิวะอันนั้นก็ไม่ให้กัน ซื้อมาสองอัน
เจ้าบ่เป็นคารวะสงฆ์บ่
รถผู้ใด
ยายยังไปแล้ว
งานที่ไหน
งานอยู่เนี่ยแหละที่แม่ว่าเมื่อวานนี่แหละเขาก็ ไปอยู่
แรกของวันนี้นะครับพี่น้อง
ต้องทำใจ
คุณโสพลคุณปริยา ปาต้องโก
ทอดปลาตะโกมาให้เจ็บ
ไปแล้วครับลงไปเลยนะครับผม
ลุงกับป้าไปแล้วนะคะ
ชิมครับผม
ไปแล้ว
ไม่นี่มันคือครั้งแรกของพี่
เอาโอเลี้ยงบ่ครับจะโตนี่
ครั้งแรกของพี่
นี่เราได้รำไหมแม่ไม่ได้รำ
ไม่รู้แล้วเขาไม่ว่าอะไร ชุดที่ว่าเราจุดนั้นใช่ไหม
คนละชุดกัน
คนละชุดกันเลยโอ้ยไม่ นั่นหรอก
ที่ว่ารอบแรกนะให้แม่ผู้ใหญ่หาล่ำให้เลยเด้แต่อันนี้ก็จะมาล่ำเองรอบนี้
อ๋อ
อันนี้โคราช
ใช่แล้ว แม่
ฮะ
อร่อยมาก มากนะคะเนี่ยค่ะ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
พิษ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
พิษ
มีเรื่องอะไรครับ
ขาวดำนะผมคุณดูเป็นงานขาวดำนะ
ไม่ยังหรอ
คนอะไรมาเนี่ย FC เลี้ยงเหรอ อ้าวนึกว่า FC คนมาเลี้ยง
แม่มาต่อย ชุดนี้ใช่ไหม บอก ชุดนี้บอกของเรา
ไม่แม่นแม่ยายที่มาส่วนมาต่อกัน เมื่อวานนะคะ มี FC ใจดีเนาะป้าแมวนะคะ ก็ให้ค่าแรงพ่อมาต่อยกับพี่ชัยเนาะ
ครับ
แต่ยังไม่ได้ให้ วันนี้ก็
อ้าวอ้าว
ให้รางวัลคนขยันนะ
โอ้โห
รางวัลคนขยันนะคะ
ว้าวว้าวว้าว
จากป้าแมว
ป้าแมวนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม FC ใจดี
ครับ
ก็ให้พี่ชัย
ครับ
2,000หันไปที่พ่อ
ครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้โห กินด้วย กินด้วย <laughs> กำลังหิว
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ เป็นการค่าใช้จ่ายค่าขนมนะครับขอบคุณป้าแมวมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้ของช่างพงนะคะ ก็
เออของพ่อก็มี
แบ่งไม่ได้
ของพ่อของพ่อ
เดี๋ยวให้กินขนมก้อนหนึ่งเนาะ
ของแม่หรือของพ่อ
ของพ่อ
ให้แม่ขอบคุณหรือให้พ่อขอบคุณ
พ่อขอบคุณ
เอานึกว่าให้แม่
เออก็แม่ไม่ได้ทำงาน แม่ถือกล้อง
เดี๋ยวก็เป็นของแม่นะครับ
นี่นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ
โอ้โห
คุณป้าแมวเนาะ ที่สนับสนุนนะครับครอบครัวของพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้คุณป้าแมว นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะ เงินส่วนนี้ผมก็ จะเอาไว้เป็นทุนการ
สาวของมาต่อย
คุณการ
ต่อให้แล้วครับผมต่อให้แล้วครับ
นะเอาไว้ต่อทุนนะ
เอาไว้ต่อทุนนะขอบคุณมาก
ยื่นให้เมียคืน
โอ้เก็บไว้ก่อนให้อุ่นกระเป๋าก่อน
ก็
อย่าดึงนานครับ
เป็นขวัญถุงก่อนนะครับ
เออเนาะใช่เป็นขวัญถุง
เดี๋ยวคนเขิงพ่อเอา1,000นั่งเอา1,000
โอ้
พี่ทอดมาให้ชิมครับผม
ครับผม
ครับอ่ะ
เอาวันนี้จะไปป่วงที่ไหนคะเนี่ย
ห่วงนะครับ
ให้ทอดปลาท่องโกมาให้ชิมครับผม
ขอบคุณป้าแมวมากนะครับ
ขอบคุณพี่แอนนะคะปลาท่องโก
ขนม
ได้ได้ได้จิบเลย
แม่ทำใจนี่
ขอบคุณป้าแมวมากนะครับ
ก็ขอบคุณ
เออกินเลยกินเลย
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะก็คือเอามาให้ชิมมาให้ชิมนะคะทุกคนนี่ค่ะ ลองทอดลองทอดดู
โอ้โหทำไมสวยแท้
คุณป้าคำใสมาเจอตัวจริงงาม
นี่ค่ะเป็นครั้งแรกของ
แล้วตัวจริงเสือ
อันนั้นก็สวย
ตัวจริงเสือหล่อใช่ไหม
ป้าคำใสสวยไหมคะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ
อยู่ในยูทูบ
เหรอ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ดีใจค่ะ
ตัวจริงพี่เสือหล่อนะฮะ ถ้าอยากมาเห็นต้องมากกอกนะฮะ
นั่นสิ เสือหล่อจริงๆ
น่านเห็นไหมครับ
โอ้โห
มานาก็หล่อนะครับทุกคน
มานาก็หล่อนะคะ
ครั้งแรกในชีวิตของหนู
นางงามครับ
ดูทุกช่อง
ขอให้มีส่วนร่วมหน่อยนะครับ
ก็วันนี้ป้าคำใสยังไม่ตีกลองเลยเนาะ วันนี้เนาะ ยังไม่ตีกลองเลยนะ ก็ขอให้ตีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เนาะ สาธุ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โด่งดัง สาธุ สาธุ ขอให้เงินไหลนองทอง สาธุ สวัสดีค่ะ จ้า
แม่คะ เวลาเราจะให้เป็นเงินบำรุงเนี่ย จะให้กับได้กับใคร
เงินบำรุงตรงนี้เหรอคะ ให้กับลุงพลค่ะ โอ้ ไม่ใช่ค่ะ ต้องก็มอบให้ หรือว่าจะให้ป้าคำใสพาเอาไปให้ป้าแตน หรือก็คือเก็บอันนี้จะเอารักษาที่ว่าจะทำปูนทำอะไรต่อไปเนี่ยนะ เอาไว้ซื้อค่ะ ไม่ค่ะ เป็นส่วนรวมคือว่าเอาให้ป้าคำใสก็ป้าคำใส
แกไม่น่าถือเงิน
คะ
ไม่ใช่คนไม่น่าถือเงิน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีดราม่า ควรจะตั้งใครสักคนหนึ่ง
เนาะ น่าจะตั้งอยู่แต่ยังไม่ตั้งค่ะ
จากไหนครับ
โคราชค่ะ
จากโคราชค่ะ จากโคราชนะคะ ก็
แก้บนที่รถหาย รถหายแล้วก็ได้คืน
จ้ะ
ก็ให้ย่าชีเคยมารำให้แล้ว แต่ว่ายังไม่สนิทใจก็เลยมาเอง
จ้ะ มาเองก็เราก็พูดอันนี้แล้วก็เขียนชื่อเราที่รถเราหายก็เขียนชื่อเราว่าข้าพเจ้า คือตั้งแล้วก็ท่องอันนี้นะคะ เราก็เขียนชื่อเราใส่นามสกุลเราใส่เบอร์โทรเราใส่นะคะ แล้วก็จุดธูปนี้ก็คือ อะไรล่ะ แก้บนนี่ ก็จุดธูปเก้าดอกค่ะ จากเก้าดอกก็เราก็จะได้เจริญก้าวหน้านะคะ เบอร์โทรเราน่ะสำคัญ เพราะว่าบ้านเลขที่เราเนาะ ของเราหายเราได้คืนเราก็
เขียนอะไรมั่ง
ค่ะ คือว่าเราก็เขียนบนหัวว่า แก้บนที่ของหายแล้วได้คืน ก็ข้าพเจ้านาง ได้รถเนาะ รถหายนะคะ จ้ะ ก็ได้คืนก็มาแก้บน ชื่อเรานามสกุลเราแล้วก็ใส่ที่พานดอกดาวเรือง เอาดาวเรืองพับ พับตรงนี้นะคะ ให้เห็นแล้วก็รำเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปถวายที่หน้าท่านนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเสร็จแล้ว นี่ที่เขาวางผ้าสีน่ะ คือเขาบนผ้าสีว่าถ้าเหมือนกับว่าเขาอยากขายที่นะคะ หรือแก้บนแล้วก็ขอต่ออีกก็ได้ ให้หน้าที่การงาน จะให้ป้าคำใสพูดให้ไหมคะ เออ ถ้านั้นก็เราก็เขียนในนี้เลย เราก็
แก้บนแล้วอะไรอีก
มาแก้บน แล้วก็ขอพรต่อก็แล้วแต่นะคะ เราบนแล้วก็
เขียนไหมว่ามีอะไรบ้าง ไม่ต้องเขียน
ไม่ค่ะ รถหายก็แค่รถหายนะคะ
ไม่มี ในพวกเนี้ย
โอ้ ไม่ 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 เราพูดเอานะคะ ถึงแม้ว่าถ้าคุณอยากพูดก็เหมือนป้าคำใสนั่นแหละ ทำให้เขาปุ๊บ แล้วก็เอ่ยชื่อเขาอะไรเขาแล้วเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ก็เราก็บอกว่าสาธุนะคะ ปู่ปาริจิตนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ใน ณ ที่นี้ ข้าพเจ้าทำบายศรี แล้วก็มีดอกไม้ดาวเรือง ก็ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้ารุ่งเรืองตลอดไป ตลอดปีตลอดไป ขอให้รุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนะคะ ก็รุ่งเรืองไปไกลนะคะ ดอกดาวเรือง คือแอปเปิลนี่ก็ สมมติว่าไปทางไหนก็มีแต่คนโอเคนะคะ คือมังกรเราไปไหนก็มีอำนาจวาสนานะคะ มะพร้าวก็คือกองเงินเราจะได้สูงเหมือนต้นมะพร้าวนะคะ เราก็ว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ไข่เนาะ น้ำแดงก็ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ น้ำแดง น้ำขาวก็น้ำใจที่บริสุทธิ์นะคะ ไข่ก็ทำอะไรก็ไข่ ไข่นะคะ ไข่แน่ ไข่แน่ก็ดีๆ เนี่ยนะ คือไข่แน่นี่ดีๆ นะคะ ภาษาผู้ไทยเขาบอกว่าไข่แน่ ไข่แน่นะคะ เนาะ ก็อย่างนั้นแหละค่ะ โอ้ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกด